ก็มีแสดงกัน
ใส่ชุนกันใส่ชุนกันไม่ใส่แมสคนเดียวกัน
<laughs> อ่าตอนนี้ก็จะทำหลังคานะคะ ในบ้าน
ค่ะทุกคน
หลังคานะคะโรงรถนะคะ
คิดไปไหนค่ะคิดไปนอนแล้วค่ะ
ค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะนี่ค่ะ
มานอนแล้วค่ะคุณไทยก็ได้เห็นคอนแก่นยังท่วมแบง
ก็มาดู
คงจะไปเมียแถมกับข้าวมาค่ะ วันนี้มาทำต้นซากุระอยู่ที่เสาปาน เออ น้องมาทำต้นซากุระ
ซากุระยัง
ซากุระอ่างานลุงเลยพี่นัดจ้าง
<laughs>
ก็เลยมาถ่าย
มาทำต้นซากุระ
อ่ะ
ค่ะเขาจะทำเป็นโรงรถนะคะเนี่ยค่ะ
พี่นัทอยู่ไหน หลังบ้านอยู่บ้านเพื่อน
ค่ะกำลังจะเสร็จนะคะทำแค่วันนี้นะคะ ก็
เดี๋ยวไปป้อนข้าวลูกน้องก่อนเพิ่งมาจากอันนั้น
ตอนเช้าก็รื้อนะคะตอนนี้ก็ทำแล้วนะคะ
เพิ่งมาจากเก็บกระดูก
อ๋อ
ก็กำลังจะเสร็จนะคะ ลุงก็ทำ เร็วมากเลยนะคะ ก็มีช่างนะคะ ช่างตั้มนะคะ มาช่วยทำนะคะ ก็ ไม่นานก็แหละจะแล้วเสร็จแล้วนะคะนี่
นั่นก็มาแล้วนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะเหลืออีกแค่แผ่น ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เร็วมากเลยนะคะทำงาน
ที่ไม่ที่ไม่เดินมาตั้งแต่แรกนะคะคือน้องตาเดินมาด้วยนะคะน้องแต่ตอนนี้ท้องนะคะอยู่
ค่ะเห็นไหมคะ โอ้
ที่จะออกมานะคะมาถ่ายนะคะ
นี่ค่ะ หลังคานะคะโรงรถนะคะทำหลังคาโรงรถนะคะ
เปลี่ยนใหม่เลยไหมคะ
ค่ะ เปลี่ยนใหม่หรือเมื่อเช้านี้ค่ะก็ทำ
ดูเมื่อเช้านี้เนาะ
ก็จะเสร็จแล้วนี่ค่ะ เร็วมากเลย
เร็วเนาะ
พากันทำไม่นานก็จะเสร็จแล้ว ก็มีช่างตั้มนะคะ มาช่วยนะคะ ช่างตั้ม
ช่างบอลช่างตั้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
หน้าตาช่างตั้มมันคือช่างทัดใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
<laughs> ค่ะช่างทัดค่ะ
ช่างทัดแฟมิลี่ขนมช่างตั้มเขาจะเคี้ยวใบอะไรคะเนี่ย
ค่ะแล้วก็ทำกันนะคะยูทูบ ฟ้าทลายโจร
เคี้ยวใบอะไรกันอยู่ อ๋อฟ้าอะไรตัว
<laughs> ไม่ไม่ขมเลยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะ
พาไปทำ
ค่ะ นึกแล้วว่าเขาไปทำอะไรที่เมรุนะคะ ไปเก็บกระดูกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
นี่สวยอ่ะจำไม่ได้เลยวันนี้
นี่ค่ะ ทำไม่นานก็จะแล้วเสร็จแล้วนะคะกะ
<laughs> ทำไมคะ
ทำหลังคา เขาจะเอา
ทานไก่แล้วนะคะตอนนี้
เขาจะเอามะละกอไปตำ
อ๋อ
ของลุงลมลมพัด
มันโค่นนะคะต้นมะละกอโค่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ลมพัดมันก็เลย โค่นเลย
อ่าค่ะต้นมะละกอก็ยังตีหวยนะคะ ตายละ
<laughs> นั่นแหละค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ จะได้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็วันดีแล้ว
อ๋อ เป็นวันดีเนาะ
ค่ะ นะคะทำ ทำแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามีร่วมด้วยช่วยกันนะคะ มีเยอะนะคะ มีช่างทำด้วยค่ะ
ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วมาต้มมั้ง
ค่ะ นี่ก็จะทำนะคะ ทาสีนะคะทำ
ความละเอียดของกล้องจะซอฟต์ลงไปหน่อยนะครับเขาชอบเอาตัด
ค่ะ เดี๋ยวก็จะมาช่วยเขาทำนะคะ แม่ถิ่นทำไม่เป็นนะคะ ก็เลย
ไม่ดีมาก
นี่นะคะ
คุณนายน่ะทำ
ค่ะพี่เฟื่องบุญชูนะคะนี่ค่ะ
หัดทำหน่อยหัดทำหน่อยปั๊บปั๊บ
ช่องพี่ลาวันนะคะ
อะไรนะหัดท
เออหัดทำหน่อย
หัดทำเป็นบ่
ได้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 
จะได้อยู่บ่
ำดูดิดูดิว่าได้อยู่บ่
<laughs> ค่อยทำบ่เป็นขนาดอัน
นี่ก็ไม่เคยทำ
นั่นแหละ
ใครจะไปเคยทำในโลก
เดี๋ยวก็จะทำดูเนาะ
ใครจะไปเคยทำ มามามา
นี่ก็จะมาช่วยทำอยู่
มันกรีดยางใครจะเคยกรีด
โอ้ยกรีดยางก็เป็นของเราเนาะ
เออใครจะเคยกรีด
<laughs>
ไม่ว่าก่อน
ของเราต้นยางก็เราปลูกเอง เราก็เลยไม่ไม่ให้ มันจะเป็นอะไรก็ให้เป็น
มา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 
แต่นี่กระเบื้องนะของลุงทำไม่เนียนก็คงจะไม่สวยเนาะ
เดี๋ยวลุงก็บ่นเอง
เออ นั่นแหละ
ทำใหม่
ค่ะ ก็มาดูนะคะ คุณ
เรา
พี่ลาวันนะคะ เขาก็ทำนะคะทำไปเป็นไม่เป็นก็ทำนะคะ เดี๋ยวก็จะเป็นเองนะคะ
โซฟา ดีใจด้วยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ตอนนี้ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะปูกระเบื้องที่
ใหญ่ไปก็เลยบล็อกไม่ได้โซฟาเข้ามาตามสบายเลย
งานพระพรหมสีหน้านะคะ ตอนนี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะคืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ
ชมการทำงานการเป็นอยู่นะคะที่บ้านลุงพลด้วยกันก็ได้
เมื่อคืนเขาก็มาสวดมนต์ที่นี่นะคะ ก็ ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่ารถก็คงไม่เข้ามาในนี้นะคะ
จ้าโซฟาเป็นของเจ้าละอายไอโซฟา
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ของเจ้า
ค่ะ คลิปนี้มาช่วยกันร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเหมือนเดิมนะคะ
ทายาแนวนั่นน่ะ ลุงสงสีใหญ่ไปเลยบล็อกโซฟาไม่ได้ค่ะดีใจด้วยกับโซฟานะคะแต่
โอ้ พี่ลาวันนะคะ แม่ดาแล้วก็
หลายง่าวหลาย
ทำให้นะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยร่วมด้วยช่วยกันทำนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ค่ะถ้ามีโอกาส
ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ โปรดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ลุงกินไอติมหรือเปล่า
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เชียงเมียง เชียงเมียง